สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวหอคำทุกคนค่ะ พวกเราเป็นสมาชิกจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสามจะมาทำการแสดง Science Show ค่ะ สมาชิกของเรามีดังนี้นะคะ หนึ่ง. นางสาวสุภรัตน์บานเพชรหรือพี่เอ๋ยค่ะ สอง. นายวีรพัฒน์สุขสะอาดหรือพี่บีมค่ะ สาม. นายรัฐศาสตร์คุณสมบัติหรือพี่เอค่ะ และสี่ดิฉันนางสาวกนกวรรณคงสุด หรือเรียกสั้นๆว่าพี่คิมค่ะ
ไหนไหนไหนมีน้องๆคนไหนอยากดูพวกพี่ทำการทดลองกันแล้วบ้างคะ ขอเสียงหน่อยเร็ว
วันนี้เราจะมาทำการทดลองอะไรกันครับเพื่อนๆ
วันนี้เราจะมาทำการทดลองควันพิศวงกันค่ะ
ซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทดลองนะคะ มีดังนี้ หนึ่ง. ขวดทดลอง สอง ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ความเข้มข้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และ สาม ด่างทับทิม หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งทางวิทยาศาสตร์ว่าโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตค่ะ
ก่อนอื่นเราจะใส่ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ลงไปในขวดทดลองก่อนนะครับ
มีน้องๆคนไหนรู้บ้างคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ว้าว มีควันพุ่งออกมาด้วยค่ะ
เอ ว่าแต่ทำไมมีควันพุ่งออกมาล่ะครับพี่ครีม
เพราะว่าเมื่อนำไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์มาผสมกับด่างทับทิม จะเกิดปฏิกิริยาแบบคายความร้อน และปล่อยก๊าซออกซิเจนออกมาจำนวนมาก เมื่อนำผสมสองอย่างเข้าด้วยกัน ด่างทับทิมเป็นตัว oxidizer ที่แรงมาก มันจะไปออกซิไดซ์ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ให้แยกเป็นออกซิเจนออกมา แต่ควันขาวๆที่เราเห็นก็คือไอน้ำนั่นเองค่ะ
และที่สำคัญนะครับในการทดลองต่างๆ ต้องมีอุปกรณ์ในการป้องกันเพื่อความปลอดภัย เพราะในการทดลองอาจมีสารเคมีที่อาจเป็นอันตราย อันตรายต่อผู้ทดลองได้ครับ จึงต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก หากเพื่อนๆทุกคนอยากทำการทดลอง ควรมีผู้ดูแลควบคุมในการใช้สารเคมีอยู่ด้วยครับ
พวกเราตัวแทนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสามโชว์ที่หนึ่งขอจบการทำแสดงเพียงเท่านี้ค่ะ